สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม โอ้โหอากาศหนาวมากนะครับ สวัสดีรอบดึกนะฮะสวัสดีกลางดึก อัปเดตสดๆเรียวๆนะที่วังปู่ปาริจิตนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูความเรียบร้อยที่ลานปู่นะครับรถใครนะครับเสียงรถใครสตาร์ท อ๋อรถป่านะรถป่า ป่าฟื้นนะฮะ ป่าฟื้นกำลังจะเข้าบ้านนะ สิ มีรถ ป่านะนี่จอดละ ดูนะเดินตรวจกัน อากาศหนาวมากนะครับ เอฟ ซี อัปเดตล่าสุดนะครับที่วังปู่ปาริจิตนะ อุณหภูมิค่อนข้างที่จะต่ำแล้ววันนี้มีฝนด้วย มาดูประตูนะเช็คประตูเช็ค อะไรปิดเรียบร้อยแล้วหรือยัง ปิดแล้วนะประตู แสงแดดก็ไม่ค่อยมีเนาะโซลาร์เซลล์น่าจะมืดหน่อยวันนี้ บรรยากาศที่วังปู่ปาริจิตนะ ด้านหน้าก็ เรียบร้อยเนาะไม่มีอะไรนะครับผม เหมือนเขามีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเกือบทุกวันเลยนะได้ยินเสียงเพลงอ่ะ บรรยากาศสดๆเรียวๆ ความเรียบร้อย ปกตินะฮะปกติ ก็เหมือนมีเขาเผาอะไรอยู่นู่นนะฝั่งนู้น มันเป็นแดงๆนะ น่าจะมีการเผา เผาอะไรสักอย่างนะครับ เมื่อวันเขาก็เผาเนาะอยู่นี่แต่ดับแล้วเรียบร้อยแล้ว ตรงป่านี้นะครับ ประมาณนี้เนาะบรรยากาศ สดๆเรียวๆ หาฟืนก็ยังไม่เข้าบ้านเนาะ น่าจะเตรียมตัวละสตาร์ทรถ ส่วนทางท้ายบ้านนะท้ายสวนท้ายบ้านก็ ก็มียูทูบเบอร์ ไลฟ์สดอยู่นะฮะพูดคุยทักทายกับ เอฟ ซี อยู่เนาะเห็นพวกพี่เสือ ปดาเนี่ย มาท้ายบ้านนะฮะ พี่ล้อม โอเคครับเดี๋ยวไปฟังเพลงเพราะๆกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะ ลุงพล
อ่าลุงพลสู้ๆเด้อจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความหา
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารี
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
สุภาพกายใจ รอยยิ้ม
ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดีมีจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าล้านนั้น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดีบางที่บ่มีไผหู อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกล้ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
ลุงพลขอบคุณผู้มา ให้กำลังใจลุงพลนะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ ครับ
ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
ครับนี่แหละ
รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางที่บ่มีไผ หู อย่าได้หดหูเด้อลุงพลคนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโฮมฮักหัวใจส่งความฮักแหงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ใจ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ
ครับ
สู้ๆค่ะลุงพล
ครับ